ครับเนาะสวัสดีครับนี่เขามาตัดหญ้าให้ครับเนาะมื้อนี้เสร็จไวๆแล้วมื้อนี้ คลิปนี้ก็ ทำแก่ครับทำแก่ ครับเนาะ อยู่ใกล้ๆกันครับเนาะคนน่ะ อยู่ไกลครับ <laughs> คนน่ะ บ่กล้าเข้าไปไกลปานใด ก็นำหน้าที่เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ ตัดหญ้าตัดหว้าให้ มันเนี้ยเบิ่งตามสวนไป ก็สิย่างตามกล้องมันซะเนาะ <laughs> นี่ครับนั่งตามกล้องไป ทำตามกล้อง นี่ครับเนาะ อันนี้ครับบ่ได้ใช้ง่ายกันเนาะ
ปานเลย
ผมก็ว่านแล้วผมก็ เดี๋ยวได้ว่าหลายดอกเดี๋ยว น้อยแถวนี้แหละ
มาเลยยาเนี่ย ซักที่นี่แหละ วานเขามาโหลด
อืม
งานเยอะนะ เนี่ยน้ำความชีวิต
อืม
วิทย์
ยัง
น้ำหัวสนนั่นสิวานขวง วานเป็นสิ
มันเหลือสิใส่ดอก
ไม่เหลือบ่
เหลืออยู่
ใส่ตะอุกบ่
เหลือหลายอยู่ ฝนตกมามันก็ มันก็ออกง่ายดอกอย่างเนาะมันถึงจะซึมก่อนไปเนาะ ซ่อมแฮงก่อน ทำหน้าที่เพิ่น หน้าที่เพิ่นบ่หลายดอกเพิ่น ผมก็ตัดยางขึ้นก็บ่ออกปานใดยางเนาะโอ้ยยาง นี่ <laughs> ซับนี่ล่ะหยอดๆยิดๆ <laughs> ก็ออกปานใด บางคนก็ออกบ่ออกแน่ นี่ สำรวจเบิ่งก่อน นี่นั่นหมดครับ300ต้นครับเนาะ300ต้น300ต้น ครับเนาะโหนมานี่ครับปึ๊บนี่นะก็ คอมเมนต์มาได้ครับ <laughs> โอ้ตัดหญ้า ใกล้สิแล้วเนาะใกล้ตัดหญ้าเบิดน้ำมันเบิดละ เท่าไหร่วะ250 บาท น้ำมัน ยาง <laughs> เต็มปูเต็มปูที่เทียนเนาะ ใช่ยืนมีดปะ โอ้ สี่มีดแล้วเนาะมัน สี่หามีดแล้วอื่นก็ไปเอาให้หามีด เอาหามีดเนาะ หามีดก็บอกออกมาได้หามีด นี่น้ำมันก็เต็มถังตลอด นี่ครับน้ำมัน ล้างผมน้ำมัน เยอะแยะแล้วครับ เติมบ่อยตรงนี้นี่น้ำมัน <laughs> นี่น้ำมันจะได้เติมนี่ แล้วก็ถึงหน้าอยู่นี้ ครับเนาะ นี่ ถึงหน้าผมอยู่ ขอฝากกดติดตามกำลังใจไปกันทางคลิปนี้เด้อวันนี้ อากาศร้อนพี่วันนี้ ถ้าอื่นเจอกันไหม คลิปเนาะบ๊ายบาย